สวัสดีค่ะศานัน Channel วันนี้เราจะทำเมนูมะม่วงนะคะ ก็มาเก็บมะม่วง <laughs> โอ้ อ้าว เก็บยากถึงก็ต้องเรียกแฟนมาช่วยเก็บ เอาปีน ปีน ไม่โดนมดแดงกัดเหรอ ได้แล้ว เสร็จแล้วก็มาปอกเลยนะคะ วันนี้จะทำเมนูมะม่วง เป็นเมนูอะไร มารอชมกันได้เลยค่ะ ปอกเสร็จแล้วเราก็หั่นครึ่งหนึ่ง เอาลงครกแบบนี้ มันก็ต้องเป็นเมนูตำแล้วสิ ตำเลยนะคะ ตำพอให้เขาแหลกหยาบๆนะคะ แต่ถ้าจะตำละเอียดกว่านี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็เอาลงถ้วยเลย ต่อไปเราก็จะปรุงรส นี่ค่ะ พริกผงจัดไปเน้นๆ ต่อไปก็ผงนัวนะคะ ตามใจชอบ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ทีเด็ดปลาร้า น้ำปลา เราจะใส่กะปิเพิ่มความหอมไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว ปิดท้ายด้วยข้าวคั่ว เทลงไปเลย นี่ แล้วก็คลุกคลุกคลุกโคเลโคเลเลยค่ะ โอ้ย เห็นแล้วอยากกินอีกเด้นี่ โคเลโคเลเสร็จแล้วก็จะน่ากินแบบนี้เลย น้ำลายสอมา เป็นไงบ้างคะ ตำมะม่วง โห แบบเยิ้มๆอ่ะ ซิม ซิมเบิง ซิมเบิง เป็นไงคะ เป็นไงคะ อ้าว จบแล้วเหรอ